ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึก ตำปลาหมึก มาเลย สุดแซ่บ หมึกกรอบ หมึกแดง
เค็ม เค็มแท้
พอดี พอดีกิน ตำปลาหมึก
นี่ บ่ ปลาเก่งเนาะ เอาก่อน มีตำก่อน
แซ่บเด้อพี่น้อง
โอ้ อันนั้นจริง มื้อนี้มีแต่ของแสลง มีแต่จะหาปลาแดก เลือดแปลงให้กูกิน แม่มึงเอ้ย
พอดีเห็นว่ากินลาบอะ
มาฮอดกินลาบ
หมึกกรอบกะตำแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เมนูแนะนำ ตำปลาหมึกกรอบบ้านเฮาน่ะ แซ่บ
ลาดใส่แล้วก็เอาเครื่องขึ้นรถเลย
จักหน่อยถามเมียแล้วก่อน
โอ้ย ตาเนี่ย เครื่องมันบ่ได้
เจ้าลาไปไหน มื้ออื่นป่ะ
จักหน่อยนี่นะ
เอารถดำไป ฮักก็สิตำปลาหมึกแดงกินเทื่อแรกพี่น้อง ตำปลาหมึกแดง ปลาหมึกแดงโลหนึ่ง แซ่บ ผู้ใดบ่เคยลองตำ ตำเบิ่งเด้อ คันบ่แซ่บก็สิบ่แนะนำดอก อันนี้แซ่บ ตำแต่ปลาหมึกกรอบบ้านเฮาล่ะ ปลาหมึกแดง ปลาหมึกใส่เฝอ ใส่ข้าวเปียก แซ่บอีหลี อีหลี อีหลี แซ่บกะเดียกะเดาะ ก็ตอนเอาใหญ่แน่เต็มปาก ยำแซ่บ แต่มื้อนี้ตำบ่ค่อยเผ็ดปานใด พริก 10 หน่วย
โอ้ เบิ่งเจ้าเดินไปนั่นติบอก
กินกันเด้อพี่น้อง ขอกินก่อน แซ่บหลาย อายกิน กินกันแล้วคือว่ากดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ กดติดตามให้แหน่เด้อ
มานะ
EP หน้าเดี๋ยวสิพาเฮ็ดหยังกิน ตำอิหยังกิน เดี๋ยวสิบอกเด้อ
<laughs>
เบิ่ง ถ้าติดตามแหน่ว่าเฮาสิกินอิหยังต่อไป รอบต่อไปนะ EP หน้าเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่ บ๊ายบาย สบายดี ไปละ กินก่อน